ตอนแรกว่าจะแค่นวด โอเคโอเคไปหน่อยไปหน่อยนั่นแหละนั่นแหละ
จะทำร้ายทำร้ายคนเดียวนี่นะ
แอม โอเคนะครับมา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 เริ่มพิธีแล้ว พอด้วยจันพอ
วันก่อนยังเล่นเดี๋ยวขาขามันปวดขึ้น
ขามันปวดอ่ะปวดขาอยู่ ใช่เพราะมันระบบ โอ้ไม่ยอมออกเลยนะดูดนม
อันนี้เป็นพี่แล้วครับ
ตัวไหนเป็นพี่ตัวไหนเป็นพี่
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นพี่เหรอเออน้องแบ่งนมให้กิน
เอาเอาลูกเอาเอา เอาปุ๋ยเอา
เอาละเอาเอาเอา
ที่เป็นภาพหมู่เลยนะคะ
ครับครับ
เข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลยนะครับเป็นภาพหมู่เลยนะครับ
ยังลูก ดูดแม่แล้วจนแย่แล้วนี่ไม่เอา
เรียบร้อยครับอ่านตรง
ได้ไหมคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถามได้เลยนะ
ครับขอทราบที่มาของลูกช้างตัวนี้ครับ
ครับช้างตัวนี้ลูกช้างตัวนี้เป็นลูกช้างป่านะครับ ที่กรมอุทยาน ได้ดูแลที่พื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการโดนกับดักสัตว์นะครับทำให้ไม่สามารถเดินตามฝูงได้ทำให้แม่ทิ้งนะครับทางกรมอุทยานนะครับโดยสำนักสองก็เลยได้ติดต่อทางสวนนงนุชนะครับได้รับ ทราบจากทาง คุณโต้งเจ้าของสวนนงนุชว่ามี มีช้างที่สวนนงนุชตกลูกใหม่นะครับซึ่งสามารถให้นมช้างลูกช้างได้นะครับทางกรมอุทยานก็เลยต้อง ขอฝาก ทางสวนนงนุชไว้เลี้ยง สักระยะหนึ่งนะครับรอให้มัน หย่านมแล้วก็ถึงจะเอากลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ
ครับอาการเบื้องต้นของลูกช้างมีบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
การเบื้องต้นนะครับที่เท้าซ้ายนะครับโดนขาซ้ายหน้านะครับโดนบ่วงดักสัตว์นะครับมีรอยรอยบาดแผลนะครับเป็นแผลเน่านะครับทางสัตวแพทย์เราได้ทำการรักษาในเบื้องต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้มอบให้ทางสัตวแพทย์ของทางสวนนงนุชได้ดูแลต่อไปครับ
ครับเบื้องต้นทางสวนนงนุชมีการดำเนินการในการเลี้ยงลูกช้างตัวนี้ยังไงครับ
แค่จริงๆ เราเคยเราเคยเลี้ยงมาทีแล้วนะครับ นานแล้วซึ่งเป็นช้างของเราตอนนี้ก็ชื่อวัฒนานะครับ คนที่เลี้ยงที่นี่ก็ชำนาญเรื่องนี้นะครับ ก็ได้เอาคนงานเนี่ยสามคนเฝ้าตลอดเวลา แล้วคอยให้นมก็คือนมแม่เนี่ยนะครับ ก็เห็นบอกแรก ๆ ดูจนนมแม่แห้งเลยนะครับ เพราะว่าแม่เขาก็ต้องให้ลูกถึงสองเชือกด้วยกันนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับคาดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำให้ลูกช้างตัวนี้หย่านมอะครับ
ธรรมดาต้องต้องคาดสองสามเดือนนะครับ
ครับ
ใช้เวลาหน่อยครับ
ครับ
ทางเบื้องต้นเขาเขามีบาดแผลที่ ขาหน้าซ้ายนะครับ ตรงข้อข้อข้อเข่านะครับ เป็นเนื่องจากการอักเสบเนื่องจากการโดนติดติด บ่วงนะครับ แต่โดยเบื้องต้นหมอก็ให้ยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาบรรเทาการอักเสบแล้วก็มีการนวดให้นะครับ แต่คิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะครับน่าน่าจะไม่ไม่ไม่อันตรายร้ายแรงอะไรนะครับ
ครับ ครับคิดว่าจะอยู่ร่วมกันได้ไหมครับช้างกับแม่ช้าง
อ๋อเรา
ที่ไม่ใช่แม่ของมันโดยตรงนะ
เราทดลองแต่วันแรกแล้วครับมีการอ่าค่อยๆเอาเข้าค่อยๆให้เขาปรับตัวช่วงแรกเนี่ยลูกช้างเขายังเขายังมีการตื่นแม่อยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่าบางทีเขาอาจจะเคยโดนตัวใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ทำร้ายมาก่อนหรือเปล่านะครับแต่แต่แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วเขาเข้าไปดูดนมแม่ได้นะครับไม่ไม่แม่ก็รับลูกดีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วตอนนี้มีแม่ช้างสำรองสองสามเชือกนะครับ
อ๋อ
เราไม่น่ามีปัญหาเรื่องนมนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้เอาเอา อืม เจ็บปะเจ็บขาเหรอ อ่า ขาเป็นไรอ่ะอ๋อขาเจ็บ
โดนกับดัก
อืม
โดนกับดักของชาวบ้านที่มาพร้อมกับแม่เขา
อืม อืม อ๋อขาเจ็บอ่ะลูกเหรอ อืม
หายครับ หายค่ะเป็นพังค่ะ
อืม
ลักษณะเขาไม่ค่อยเหมือน